ยินดีกับหม่อมหม่อมน้อยค่ะ เพราะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ช่างมันฉันไม่แคร์ก็นานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะก็ก็ค่อนข้างนานแล้วก็ดีใจที่ที่หนังเรื่องนี้ถูกเลือกมาค่ะเอ่อช่างมันฉันไม่แคร์เป็นเรื่องราวของผู้หญิง ที่เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาค่ะ แล้วก็ ไปพบรักกับผู้ชายขายตัว ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังในยุคตอนนั้นที่ที่หม่อมน้อยทำออกมาก็ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรเป็นหนังค่อนข้าง ใหม่สำหรับวงการภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ ก็อยากให้ได้มีโอกาสมาดูสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์ไทยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะแบบมีหนังเก่าๆในยุคหนึ่งที่ ได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะคนรุ่นใหม่ที่ชอบภาพยนตร์ไทยก็จะได้มีโอกาสดูหนังเก่าๆพวกนี้ด้วยค่ะก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นก็จะมีหลายๆประเทศที่มาฉายให้เราได้ชมกันในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่แปดก็หวังว่าทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟน ภาพยนตร์อยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะได้มีโอกาสมาชมกัน แล้วก็มีหนังดีๆ น่าสนใจหลายๆเรื่องเลยทีเดียวก็เชิญชวนนะคะ อย่างน้อยก็เป็นการสนับสนุนภาพยนตร์ไทยเราด้วย แล้วก็ภาพยนตร์ของโลกด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโอกาสที่ได้ออกมาข้างนอก มาดูผลงานอะไรดีๆ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ดีใจมากๆเลยครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไปเราก็แบบรับทันทีเลยไม่ปฏิเสธอะไรเลยครับเพราะตอนนั้นก็ ด้วยความที่มัน เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในหลายๆปีที่ไม่ได้จัดมันมาเข้ากันกับบทที่ผู้ใหญ่ส่งไป เราก็เลยอยากจะแบบลองลองมาลองมาเล่นดู และไม่รู้ด้วยครับว่าตอนนั้นเป็นงานที่ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะเป็นงานระดับของประเทศระดับเอเชียอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นมากๆครับ ผมได้ดู teaser ครับผู้ใหญ่เปิดให้ดูแต่ยังไม่ได้ดูเต็มๆเลยครับ มากครับตอนนั้นผมน้ำหนักขึ้นเกือบ น้ำหนักขึ้นเกือบสี่ห้าโลครับ
เออ
แล้วก็ <laughs> ตอนเข้าไปเล่นในหนังตอนนั้นหน้าก็บวมมากครับ แต่ว่าก็ ด้วยความที่มันเป็นบท ละครผู้ชายบ้านๆก็เลยออกมา โอเคครับ แต่ยังไม่ได้ดูตอนเล่นออกมาตัดจะเป็นยังไงฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศ แล้วก็เอเชีย แล้วก็ทุกๆทุกๆภาคนะครับ ในเมืองไทยด้วยนะครับ ฝากหนังดีๆของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหนังอีกสักอีกสองประเทศด้วยนะครับ ที่จะฉายด้วยกันนะครับ